ครับ สวัสดีน้องไอครับ แล้วก็ท่านผู้ชมด้วยครับ สวัสดีครับผม
ค่ะพี่อ๋องวันนี้นะคะเรียกว่าตอนเช้าเหมือนเราแบบอุ๊ยแอบหวือหวาดีใจขึ้นมาแต่หลังจากนั้นแล้วเขาก็นิ่งมาตลอดทางเลยค่ะพี่อ๋องยังไงดีพรุ่งนี้
ครับ ก็ดูเหมือน ก็ขาดแรงซื้อต่อเหมือนกันนะเพราะว่า ก็เหมือนกับ โอ้โหอย่างกลุ่มพลังงานวันนี้มันก็เป็นตัวหลักที่แบบ หนุนตลาดนะครับ แต่ว่ามันเปิดกระโดดจนไม่กล้าตามต่อเลยอ่ะอย่างสผ ตอนเช้าก็
ใช
บวกมาเท่าไหร่อ่ะ2%กว่านะโอ้โหนะ
่ โอ้
ก็แบบขึ้นมาแบบ ถ้าจำไม่ผิดจะใกล้แนวต้านเส้นค่าเฉลี่ยสักอย่างนึงอ่ะแต่นี้ก็150ต้นๆก็แถวเนี้ยมันก็เลยเหมือนกับว่า คือ มันก็เลยแบบไม่กล้าตามต่อเพราะว่ากลัวแบบเดี๋ยวมีปัญหาเรื่องแบบ ภาคธนาคาร ของสหรัฐและยุโรป เข้ามาไหมเดี๋ยวกลัวจะแบบซื้อแพงอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยอาจจะแบบ พอแบบตอนเช้าปรับตัวขึ้นแล้วก็นิ่งตลอดทั้งวันเลยอะนะครับ ก
ค่ะ
็ ถ้าตอนนี้ก็อาจจะเป็นลักษณะของแบบรอย่อแล้วก็ซื้อนะก็ดูแล้วน่า จะปลอดภัยกว่าเพราะว่าการได้ราคาที่แบบมันไปแล้วมันก็บางทีมันอาจจะแบบเหมือนแบบไปต่อแบบไม่ได้ต้องพักสลับลงมาก่อนรอหน่อยอาจจะแบบเอ้ยต่อราคานิดนึงได้ต้นทุนต่ำกว่าหน่อยอย่างเงี้ยนะครับก็
อืม
น่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับหรือว่าถ้าแบบตัวเซ็ตเนี่ย ก็จะมี ตอนนี้มันก็เหมือน ยังไหลไปได้ต่อนะครับถัดไปก็ แถว1610 1620ตามลำดับนะฮะ กรอบล่างก็จะอยู่ที่1586ถ้าไม่ต่ำกว่าก็ยังไหลไปได้นะถ้าต่ำกว่าอาจจะเริ่มเห็นการพักตัวย่อสลับบ้างนะครับเพราะว่าในทางเทคนิคภาพ
ค่ะ
ระดับ กราฟ60นาทีมันก็เป็น overbought นะแต่ daily มันก็ยังนะครับมันก็ยังพอแบบ ถูไถไปได้อยู่อย่างเงี้ยนะครับแต่ก็อาจจะแบบ อย่าไปไล่หุ้นละกันรอย่อหน่อยก็น่าจะได้อยู่นะนะครับ สำหรับตัวภาพตลาดซึ่งก็ถ้าแบบมองไป
อา ค่ะ
1,700 ก็ลุ้นแบบปรับตัว ขึ้นไปได้นะครับแล้วก็สถานการณ์ ต่างๆของปัญหาธนาคารก็ ดูก็ยังไม่หมดแล้วแต่พอแบบพอมันมีมันก็ เป็นดูเป็นปัจจัยลบระยะสั้นนะตลาดก็เรียนรู้ว่าเดี๋ยวจะมีแบบ การเข้ามาช่วยเหลือหรือแบบออกมาให้ความเชื่อมั่นอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยเป็นแบบลักษณะแบบอ่อนตัวก็
อืม
มีแบบแรงรับอยู่อย่างเงี้ยนะครับก็ เป็นภาพที่ดีนะครับในภาพรวมของตัวตลาดที่แบบ ดูแล้วก็น่าจะ
ค่ะ
เกิด จุดเปลี่ยนแนวโน้มนะจากที่ลงไปทำ low 1520 ก็มีโอกาสน่าจะเป็น bottom ไปละนะครับ เพื่อ ปรับตัวกลับมาปรับตัวขึ้นได้นะครับ
อืม อืม
ตัวของ หุ้นนะครับ ก็ ตอนนี้เหมือนพลังงานก็น่าจะมีโอกาสกลับตัวเหมือนกันนะ
ค่ะ
เพราะว่าราคาน้ำมันเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าปรับตัวลงมาเยอะนะครับ แล้วก็เริ่มมีสัญญาณแบบ ฟื้นตัวกลับนะฮะ ตอนนี้ WTI ถ้าแบบ ยืนสักประมาณ
อืม
74 เหรียญได้น่าจะดีนะ 74.5 มันก็ปิ่มๆแล้วมันแบบ อยู่แถวประมาณ 70 ต้นๆแล้วอะนะครับ แล้วก็ ถัดไปน่าจะติดตามในสัปดาห์หน้านะ เข้าใจว่าจะมีประชุม OPEC Plus นะครับ เรื่องกำลังการผลิต ว่าจะคง การลด กำลังการผลิตเท่าเดิมหรือเปล่า อย่างเงี้ย2 ล้านบาร์เรลนะครับ ถ้ามาขึ้นกว่าเดิมก็น่าจะเป็นปัจจัยหนุนราคาได้นะครับมาติดตามในสัปดาห์หน้าละกันสำหรับ ประชุม OPEC Plus นะครับ แล้วก็ถ้าดูแล้วสผ.ก็ปรับตัวขึ้นมาเด่นเลยนะ
ค่ะ
ดูแล้วก็ มีโอกาสกลับตัวแล้วเหมือนกันนะแต่รอย่อละกันรับสักประมาณแบบ100ต่ำ150ลงไปอ่ะ148
ค่ะ อืม ค่ะพี่
147อย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ก็ ซื้อได้นะครับ แล้วก็
อืม
ตัวของโรงกลั่นอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน น่าจะมาคู่ๆกันนะ เพราะว่ามันก็ มีเรื่องตัว Stock Gain Stock Loss เข้ามาด้วยนะครับวันนี้ราคาน้ำมันมันแบบ เริ่มฟื้นมาในปลายไตรมาสหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าดีน่าจะลดผลของ Stock Loss ไปได้หรือว่าออกทางส่งนะครับ มันก็จะไม่กดดันภาพผลการดำเนินงานตัวกลุ่มโรงกลั่นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไตรมาส2เนี่ยมันก็จะเป็น driving season นะครับ น่าจะดีต่อโรงที่มันมีเบนซินอย่างเงี้ยอย่าง
อืม
SPRC อย่างเงี้ยนะครับ หรือแบบบางจากอย่างเงี้ยก็ดีเซลจริงก็ขึ้นเหมือนกันนะนะครับก็ได้แหละหรือว่าพวกแบบ
ค่ะ ใช่ค่ะ
น้ำมันอากาศยานอย่างเงี้ยมันก็ปรับตัวขึ้นตาม ความต้องการใช้น้ำมันที่มีมากขึ้นนะครับก็ดูแล้วราคาลงมาเยอะก็น่าจะมีแรงซื้อเข้ามาเพราะมันเป็นกลุ่มเดียวที่แบบ
อืม
ดูแล้วยังแบบขึ้นไม่เยอะนะตัวอื่นมันไปหมดแล้วอะนะครับ เหลือแบงก์อีกแต่แบงก์เนี่ยจะโดนประเด็นเรื่อง
ค่ะ
ความกังวลอยู่เรื่องแบบจะมีปัญหาภาคธนาคารตามมาหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าแบบ
อืม
เคลียร์แล้วก็ อาจจะถือว่าแบบถ้าแบบ ปัจจัยกดดันระยะสั้นผ่านไปอย่างเงี้ยราคาก็น่าจะกลับมาได้นะก็เลือก BBL นะครับ อันนี้ถ้าเน้นก็เป็นแบบพวกน้ำมันโรงกลั่นละกันที่แบบราคามันปรับตัวลงมาเยอะนะครับ ตัว future ก็
อืม
SET Future ขอเป็นเรื่องซีก่อนละกันนะครับเพราะมันแบบมันนิ่งๆอะนะเปิดขึ้นมาแล้วมันไม่ไปไหนอะนะครับ
ค่ะ ใช่
ก็เลยเป็นเวนซีก่อนละกันนะครับส่วนทองก็
ค่ะ
ดูแถวฐานเดิมอ่ะ1965 GOM 23นะครับถ้าไม่ต่ำกว่าก็ ยังมีโอกาสเป็นแบบ sideway แล้วแบบ กลับขึ้นมาหาแบบแถว สักประมาณ 2,000 อย่างเงี้ยได้อยู่นะครับก็เป็นรองถ้าไม่ต่ำกว่า 1965 นะครับผมครับ
โอเคได้เลยค่ะพี่อ๋องนิดนึงค่ะพอดีมีจากที่พี่อ๋องเคยพูดถึงตัวอมตะตั้งแต่ช่วงต้นเดือนน่ะตอนนี้เขาขยับพุ่งขึ้นมาค่อนข้างที่จะพอสมควรเลยอันนี้มันขึ้นมาเยอะแล้วหรือยังคะหรือว่ามันควรที่จะไปต่อได้อีกค่ะพี่
ถ้าเป็นช่วงสั้นอาจจะย่อบ้างนะครับแต่ถ้าแบบระยะกลางข้างหน้าก็น่าจะไปได้ต่อนะเพราะว่า ยอดขายที่ดินในปีนี้ก็ โตแบบ โอ้เยอะเลยอะนะครับจากที่แบบ
ใช่
เป็นภาพของการเปิดประเทศ แล้วก็
ค่ะ
ตัวของทั้งที่ดินนิคมทั้งในบ้านเรานะแล้วก็ เวียดนามนะครับมันก็ประเด็นเรื่องแบบ ฐานการผลิตพวกแบบ ที่เป็น อุตสาหกรรมในอนาคตที่มันเด่นๆอย่าง EV อย่างเงี้ยมันก็แบบ มีเข้ามาเยอะนะครับแล้วก็
อืม
ตัวของ ตัวการเลือกตั้งอย่างเงี้ยนะครับนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจหรือว่าส่งเสริมการลงทุนอย่างเงี้ยมันก็ น่าเป็นปัจจัยหนุนไปได้ต่อนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครแบบทุนต่ำแบบ ซื้อตั้งแต่ต้นเดือนไปแล้วอย่างเงี้ยก็จริงๆก็รันเทรนถือได้นะนะครับ แต่ใครจะซื้อต้องรอย่อตัวอ่อนตัวลงมาก่อนเพราะระยะสั้น
อืมถือได้
สองตัวเลยอะทั้งอมตะกับ WHA มันก็ขึ้นมาเยอะนะต้องรอย่อก่อนแล้วค่อยซื้อครับผมแต่ถ้ามีอยู่อะทุนแบบ
อืม โอ้
เข้าตั้งแต่ช่วงแบบ
อืม
แถวแบบ เซ็ตมันแบบ ปรับลงมาเยอะอย่างเงี้ยนะก็ถือได้ครับผมถือได้ครับ
โอเคได้เลยค่ะตัวนี้ก็ไงไอซ์ติดตามมาตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะโน้ตเอาไว้เลยว่าโอ้หลังจากพี่หวังพูดมานะตัวอมตะเนี่ยโอ้โหมันเริ่มมีการขยับตัวขึ้นมาตลอดเลยนะคะโอเคได้เลยค่ะพี่อ๋องขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอเคค่ะนี่ก็จะเป็นมุมมองนะคะจากพี่อ๋องนะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ อินโนเวสท์ เอกซ์ นั่นเองนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาตามกับพี่ถัด